ในที่สุด ตำนานแห่งสายทัวริงจากคาวาซากิได้กลับมาอีกครั้ง New Kawasaki หนึ่งพันสี่ร้อย GTR สองพันยี่สิบหก การกลับมาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การ refresh ดีไซน์ แต่เป็นการฟื้นคืนชีพของรถสปอร์ตทัวริงระดับตำนาน ที่แฟนๆ ทั่วโลกต่างรอคอยมานานหลายปี และบอกได้เลยว่ามันกลับมาพร้อมพลังเทคโนโลยีและความหรูหราที่เหนือกว่าเดิมทุกมิติ ตั้งแต่แรกเห็นรูปลักษณ์ของ หนึ่งพันสี่ร้อย GTR ใหม่สะท้อนถึงความดุดันผสานความสง่างามในแบบฉบับของคาวาซากิอย่างชัดเจน ตัวถังขนาดใหญ่ยังคงความมั่นคงและมีเส้นสายโฉบเฉี่ยวกว่าเดิม ไฟหน้าเลดแบบคู่ดีไซน์ใหม่ให้ลุคดุดันทันสมัยและยังมีระบบ Cornering Light ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะเข้าโค้งยามค่ำคืน ดีไซน์ fairing ได้รับการออกแบบให้ลดแรงลมปะทะ พร้อมช่องระบายอากาศที่ช่วยระบายความร้อนจากเครื่องยนต์ได้ดีขึ้น หัวใจของ หนึ่งพันสี่ร้อย GTR คือเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ซีซี สี่สูบเรียงที่ได้รับการอัปเกรดใหม่เพิ่มสมรรถนะและความประหยัดเชื้อเพลิงให้ดีขึ้นกว่าเดิม ให้แรงม้าสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่รอบต่ำถึงกลางการตอบสนองของคันเร่งทำได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ให้ความรู้สึกแน่นทุกครั้งที่บิด รถคันนี้ยังคงเป็นขุมพลังที่พร้อมพาคุณทะยานไปบนทางไกลได้อย่างมั่นใจและต่อเนื่อง ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ หก สปีดพร้อมเทคโนโลยี Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น ลดแรงสะท้านขณะลดเกียร์ลงอย่างรวดเร็ว การขับขี่จึงมีความต่อเนื่องและมั่นใจในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะเมื่อใช้ควบคู่กับระบบ เค ที อาร์ ซี Kawasaki Traction Control ที่ช่วยควบคุมแรงบิดและป้องกันล้อหมุนฟรีในทางลื่นได้อย่างชาญฉลาด ช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาดใหญ่ที่ปรับได้หลายระดับ ส่วนด้านหลังใช้ระบบ Uni-Trac แบบใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลและการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการขี่ทางไกลบนทางราบหรือเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง GTR ก็ยังคงเสถียรและควบคุมได้อย่างมั่นใจ ระบบเบรกมาพร้อมดิสคู่ขนาดใหญ่ด้านหน้า พร้อมคาลิเปอร์ Brembo Monobloc และระบบเบรก เอ บี เอส รุ่นใหม่ที่ตอบสนองไวและแม่นยำกว่าเดิม ด้านหลังใช้ดิสเบรกเดี่ยวที่ให้แรงหยุดได้ดีและมั่นคง ช่วยให้ผู้ขี่สามารถควบคุมการหยุดรถได้อย่างนุ่มนวลและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ จุดเด่นอีกอย่างคือเทคโนโลยีอัจฉริยะใหม่จากคาวาซากิ เช่นระบบ control ความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบคีย์อัจฉริยะ KIPASS ที่ใช้ Smart Key Start ได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ รวมถึงหน้าจอ ที เอฟ ที แบบสีขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Kawasaki Radiology เพื่อดูข้อมูลการขับขี่ จี พี เอส และการแจ้งเตือนต่างๆได้ทันทีบนหน้าปัด ในส่วนของความสบายในการเดินทาง Kawasaki 1400 GTR สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นอันดับหนึ่งเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้โอบรับสรีระของทั้งผู้ขี่และผู้โดยสารอย่างลงตัว แฮนด์บาร์ถูกจัดวางให้ขี่สบายไม่เมื่อยแม้ขับนานหลายชั่วโมง ระบบกันลมหน้าขนาดใหญ่สามารถปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า เพื่อ